สวัสดีค่ะ จากเพจเพิ่มพลังบวกนะคะ by อาภากรเมนเทอร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้กดไลค์นะคะ ผู้ติดตามนะคะ จนถึงมาถึงหมื่นผู้ติดตามนะคะหมื่นคนกดไลค์พร้อมทั้งคนที่กดแชร์นะคะ ต้องขอบคุณ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อาภากรเมนเทอร์นะคะ ในการที่จะพัฒนานะคะ การปรับปรุงพัฒนาเพจนะคะ ให้มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพ ถ้าคนที่เข้ามาเห็นเพจมาอ่าน wording นะคะ คอนเทนต์นะคะ ดูคลิปแล้วก็เป็นทำให้ทุกท่านมีกำลังใจนะคะ มี เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านลุกขึ้นมาจากความท้อนะคะ จากความทุกข์นะคะ ที่จะต่อสู้นะคะ ในการที่ต่อสู้กับใจตัวเอง ให้ชนะใจตัวเองที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ต้องมั่นใจนะคะว่าเราทำคิดดีแล้ว เราทำดีแล้ว เราพูดดีแล้ว ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองวันนี้ เราต้องได้ดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนะคะว่าสิ่งที่เรารอไม่ได้ ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วนะคะ 3 สิ่ง ที่เราจะต้องทำนะคะ ให้ตัวเองนะคะ คือข้อที่1นะคะ คือการที่เรา ทำสิ่งดีให้ตัวเอง คิดดี คิดบวก คิดดี พูดดี แล้วก็ทำดีให้ตัวเราเอง มันจะเกิดเป็นการสร้างบุญและกุศลให้ตัวเอง ให้ใจเราด้วย แล้วมันจะทำให้เรา มีแต่ความ เขาเรียกว่า รักนะคะ มีความรักให้ตัวเอง แล้วจิตที่เรามีสุขแล้ว เราก็จะมามอบให้คนอื่นรอบๆข้างเรา ด้วยความมีเมตตา มีความ สุขนะคะ ให้กับคนอื่นๆนะ เผื่อแผ่ให้คนอื่นนะคะ นั่นแหละเป็นกุศลบุญและกุศลข้างในใจของเรานะคะ อันที่สองก็คือมีความกตัญญูนะคะ กตเวทีกับบุพการีพ่อแม่ เรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระในบ้านของเรา พระพรหมในบ้านของเรา ดูแลท่านนะคะ เมื่อยามแก่นะคะ เพราะท่านเองก็ดูแลเราจนเรา เติบโตมานะคะ ให้ความรักนะคะ ให้ความใส่ใจเรา ให้การศึกษาเรา เรา มีอาชีพที่ดีนะคะ เราต้องกลับไปดูแลท่านนะคะ อันที่3คือการที่เราดูแลคนที่อยู่รอบข้างเรา เริ่มจากคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด คนที่เรารักก็คือสามีหรือภรรยา ลูกนะคะ เผื่อแผ่ไปถึงพี่น้องเรานะคะ ลูกหลานเรา ลูกน้องเรา คนที่ลูกน้องเราเป็นคนที่ให้พนักงานเรานะคะ เป็นคนที่เขาทำงานให้เราสบายนะคะ แล้วก็ สร้างกำลังใจขวัญกำลังใจให้ลูกน้องเสมอนะคะคือมีความรักความเมตตานะคะเราต้องมีคุณธรรมนะคะมีจริยธรรมมีศีลธรรมนะคะเราจะต้อง เป็นผู้ให้นะคะคือผู้นำที่ดีเราจะต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า give ให้ตลอดคือการให้ตลอด give ก่อน take เสมอนะคะเพราะทุกคนนะต้องการกำลังใจจากเรานะคะถ้าเราเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของบริษัทนะคะหรือว่าเป็นผู้นำองค์กรนะคะสิ่งเหล่านี้ทั้ง3สิ่งเป็นสิ่งที่ เราต้องรอไม่ได้ถ้าเราเกิดเป็นคนแล้วเราต้องทำสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นหวังว่าในคลิปนี้นะคะก็คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะก็ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้า